วัสดีครับทุกคน ผม krubom นะครับ ครั้งนี้จะเป็นการบันทึกหน้าจอการใช้ Mac ครั้งแรกของผมนะครับ ครั้งแรกของผมที่ใช้งานผมเริ่มรู้สึกว่าโอเค ผมเริ่มต้นจากศูนย์นะทุกคน คือใช้แต่ Windows มาครับ ปุ่มแรกที่ผมเข้าไปศึกษาคือปุ่มนี้ครับ ที่เป็นรูป Apple แล้วก็การตั้งค่าระบบอะทุกคน แล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำและเรียนรู้เลยคือต้องใช้นิ้ว 2 นิ้วลูดขึ้นทุกคนไถๆขึ้นอ่ะ ให้เรากดมาตามผมได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง trackpad อ่ะทุกคน แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดคลิก 1 ครั้งก็จิ้มเมาส์ลงไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการแตะเพื่อจิ้มนะ แต่อีกอันนึงถ้าซูมครับ เราสามารถกดอันนี้เป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้า 2 นิ้วแตะลงไปที่ pad แล้วก็ถูขึ้นถูลงจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกจะเป็นการแตะ 2 นิ้วแล้วก็ขยายนะครับ แล้วก็ซูมอัจฉริยะก็คือกด ดับเบิลคลิกลงไป 2 ครั้งนะครับ แล้วถ้าหมุนก็กดค้างแล้วก็หมุนนะครับ โอเค อีกอันนึงคำสั่งนิ้วเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับจีบนิ้วโดยที่ใช้หัวแม่มือทั้ง 5 ก็จะเป็นการรวบรวม แล้วก็แสดงได้ท็อปโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าครับ การใช้ครั้งแรกอ่ะก่อนอื่นผมไปเปิดที่ Safari แล้วกัน แล้วผมเข้าที่ Google แล้วกันนะครับ ลองพิมพ์สักเว็บหนึ่งทุกคนนี่อีกอันนึงนี่ krubom มันพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหม วิธีการเปลี่ยนตัวอักษรใน macbook นะ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ Space Bar นะทุกคน ก็จะมีการเปลี่ยนตัวอักษรได้นะต่อไปเราลองเข้าเว็บแล้วกันนะ krubom ปุ๊บลองดูซิไปหน้าเว็บหลักปุ๊บนี่ ลองกดเว็บดูแล้วกันครับ อันแรกที่เขาบอกก็คือจิ้มเมาส์นี่ครับสองอันนะเลื่อนได้ เลื่อนได้ ถ้าเกิดเราไปเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงตำแหน่งไหนแล้วเราก็คลิกเลื่อนนะครับเนี่ยมันจะเราตรงไหนก็ได้ที่เราอยากให้เลื่อนเป็นสองครั้งก็คือใช้ 2 นิ้วจิ้มลงไปทุกคน ว้าว ประทับใจนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนดูได้ ถ้าเกิดจะไปคลิกตรงไหนก็คลิกเข้าไปดูตรงนั้นได้เลย ก็จะมีข้อมูลขึ้นให้แบบนี้นะครับ ปุ่มปิดจะอยู่ด้านล่างนี่ด้านหน้านะ อยากปิดแท็บไหนเราก็คลิกเมาส์ซ้าย 1 ครั้งอ้ออีกหนึ่งคำถามครับ คลิกขวาทำยังไง คลิกขวาทำยังไงทุกคน กด 2 นิ้วลงไปพร้อมกันครับทุกคน คลิกขวาก็คือวิธีการกด 2 นิ้วลงไปพร้อมกัน เราจะสามารถสร้างโฟลเดอร์หรือทำการคลิกขวานู่นนี่นั่นได้นะครับเนี่ยครับก็สามารถทำได้แหละปุ่มก็ใช้ง่ายนะ ก็นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นแบบ basic สุดๆเลยทุกคนต่อไป 5 นิ้ว 5 นิ้วขยำทุกคน 5 นิ้วขยำก็จะกลายเป็นกลับมาเป็นเหมือนกับเราใช้ iPad ครับ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วของเราลากครับ ลากลงไป อย่างนี้ทุกคนเลื่อนเหมือนกับปัดหน้าจอใช้ 2 นิ้วถูไปพร้อมกันจะเป็นการปัดหน้าจอนะครับ ก็สามารถทำได้ ต่อไปปุ่มตรงนี้ทุกคน สมมุติว่าเราเป็นแล้วเมื่อกี้เราจะคลิกขวา สมมุติว่าผมจะเอา Canva ออกก็คลิกขวาก็คือกด 2 นิ้วลงไปพร้อมกัน คลิกลงไปที่ตัวเลือกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ผมเก็บไว้เนาะแต่ถ้าเกิดผมปลดปิดโปรแกรมมันก็จะออกนะครับ อันนี้ผมเลือกเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้บนที่หน้าจอ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นะครับ ตัวของ CapCut คลิกขวา อันนี้ผมเป็นโปรแกรมที่ผมเปิดไว้นะ ผมก็ เก็บไว้นะ Line ตัวเลือกแล้วก็เก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราอยากเอาออกอ่ะทุกคนสมมุติว่าผมอยากเอา Canva ออกก็คลิกขวาแล้วก็ตัวเลือก แล้วก็เลือกที่ ออกลองออกก่อน ผมออกก่อนนะครับ ออกก่อนปุ๊บ เมื่อกี้ผมเปิดทิ้งไว้ตัวเลือกนี่ แล้วก็เอาออกจาก Dock นะครับ ก็จะเป็นการเอาออกนั่นเองโอ้ง่ายครับทุกคน แต่ทุกคนนี่ไอ้นี่เมนูนี้ อันนี้เรากดปิดได้นะ เมนูนี้ทุกคน ที่เขาบอกว่ามันขยับเขยื้อนได้เนี่ย ให้เราไปกดที่ปุ่มของตัว Apple นะครับ ตั้งค่าระบบ แล้วก็เลือกไปในส่วนของศูนย์ควบคุมอ๋อนี่เลือกอันนี้นี่ Desktop นะครับ แล้วทุกคนก็มาตรงขยายขนาดเนี่ยครับ ถ้าเราเลือกเป็นปิดนะเรากดมาคลิกมาที่ปิดเลยก็ได้นะเนี่ย มันคลิกได้นะ เราแค่เอาเมาส์ นิ้วมือนิ้วชี้นะครับ คลิกลงไปตรงตำแหน่งไหนก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ 2 นิ้ว ถ้ากดปิดอ่ะมันจะไม่ขยับเห็นไหมครับ ทุกคนมันจะเอาเมาส์ไปไว้ตรงนี้ สมมุติว่าผมกดมาตรงนี้ปุ๊บนี่เริ่มขยับละแต่มันขยับน้อยผมเอามาตรงนี้เลยใหญ่ๆหน่อย เห็นไหมก็เริ่มจะขยับละนะครับ เราก็สามารถทำให้ขยับได้ ว้าว ก็ต้องลองใช้ทุกคนพอเราเริ่มลองใช้ตรงนี้ได้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ โอเค งั้นก็ที่เหลือก็ลองฝึกใช้นะครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมจากตัวของ Mac เครื่องนี้เลยละกัน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ